Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไว ผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม League of Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และไลน์ เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมก็กลับมา stream ในช่อง YouTube แล้วก็ Twitch เลยนะ stream ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ช่วงเช้าถึงช่วงเย็น แล้วเจอกันครับผม
That sharpen our claws.
มา Darius ป่าติด OP Jungle passive มันทำ damage กับ creep ป่าแรงมาก ตีให้ถึงครึ่งหลอดแล้วก็เดินไปฟาร์มหลุมอื่น
I'll purge the old order so it cannot stifle the crucible of violence.
เฮ้ย ยังไง top lane เอาอีกนายมา ฮะ โอ้สวยสวยสวยนึกว่าจะ trade แพ้ ตกใจหมด
Empire.
อ้าวฮาซากิไปกลางดีกว่า
The wolves are at your door.
เดินมาวอร์ดไหม ยังไง เดินมุมนี้ยังไงก็โดนดึง แปดไปดี เฮ้ยห้า stack ว่ะ ดูดิ เกรียนตรงเนี้ยแหละ มันไปบนอ่ะเพื่อน เอารักได้ไหม
I won't submit to the mandates of darkness.
อัตราไม่มีแฟดเฮ้ย มอไฟมีอันเตียว
Endless conflict lies beyond the throne.
มองได้ไหม มองต้ม
It ends now.
เฮ้ย กระโดดไปไหนอ่ะ เอ๊ะไหวนะเนี่ย
Everyone has a choice.
เอาวะอยู่ในอันติ solo queue แล้ว โอ้ยอยู่ในอีกไหน เล่นเหมือนผมเมื่อก่อนเลย ผมก็ชอบเล่นใน ตอนมันมาแรกๆอ่ะ โอ้โห มีคนอยากได้ไวกัฟว่ะ
Heroes feast upon the bones of kings. Face me.
เด็ดรัดล่อมาหาเพื่อน โอ้ย ที่ดูดเลือด ไม่เป็นไรเพื่อนได้เหรอ ไว้กลับสามตัวไปไบอาร์น่าจะเดินมาสมัย โอ้สวยมอไฟลัดได้
Use for a crown.
ตัวนี้น่าจะตาย อุ้ยแฟดสวย ไม่นะคาตามันวาร์ปมาวะ เฮ้ยไบอาร์เตะ โดนด้วยยาโอไม่บินวอลกันนะเพื่อน ตายหมด ล็อกสวย
The carnage.
เรียบร้อย ในบนนี้ไม่ต้องแก๊งนะมั้ง
Thousand more years.
เพื่อน เจ็ดรัด
My strength will prevail.
บูม ตัวแม่งแค่เดินไปตีธรรมดา เออ บูม โอ้มันยึกยักยึกยักหลบว่ะผมน่าจะกด อาร์ เลยเมื่อกี้ห้าสแต็กละมันตายอยู่อ่ะ เอ้าไม่ตาย
Kill a king, change the world.
เฮ้ย
Kill the Dark King, change everything.
โอ้โหคาตามาอีกแล้ว มาทีละตัวทีละตัว
Can't start a revolution without suffering. Death to the king by my hand!
เฮ้ยโดนชาดาวแล้วสวยอยู่นี่
Laws make people timid.
ไปไปไปคอมโบสองพี่น้อง โอ้เกือบตาย อยู่นี่น่าจะหิวป้อม โอเคเรียบร้อย วิ่งโคตรไว ไปไหนก่อน มีคนจะติมาลาดวะ เฮ้ยเฮ้ยเลนกลาง อู้อันติสวยมาก <laughs> อันติผมหมดพอดีเลยไม่งั้นได้ดังละ โอ้สวย
My howl heralds war and death.
เฮ้ยอันติโดนด้วย
Embrace the flames of war.
มีหมวกไหม วิ่ง เดี๋ยวเทมันฟรี ลิฟต์จะหมดต้องปล่อยละ
The walls are at your door.
คอมโบวะ
Where will you run?
เอาเพลย์
Fire to the slaughter.
ธนาคารยังเจ็บ ฝากตีด้วยนะตีไว เฮ้ยคอมโบ
It's just
เฮียโอคอลเลกเตอร์แม่งแรง เอาลักดีกว่าจะหนีรอดไหม นั่นนะโลกแล้ว ไม่ต้องเอาติหรอกมั้งให้
Endless conflict lies beyond the throne.
พิษเผา ตาย ลาก่อน <laughs> ไม่กดฮิว <laughs> อะไรจะหนียังไง เฮ้ยมอไฟคือเจอหน้าโมงเลย
True heroes feast upon the bones of kings.
โอ้เนี่ยเดียวตายแล้ว โดนลักล็อกอีกแล้ว เป็นเลยเพื่อน
Your team has destroyed an inhibitor. Shut down.
จี้